กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้น้องเอ๋อยู่ที่นิคมพัฒนานะคะ จังหวัดระยองมาถ่ายทำบ้านนะคะ สวยๆนะคะ ทรงนอร์ดิก สไตล์ minimal นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม ในพื้นที่ ห้าสิบหก ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะหนึ่งห้องนั่งเล่น พร้อมมีเทเลสนะคะ ด้านบนด้วย เราเข้าไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะ ด้านหน้าเนาะก็มีรั้วแล้ว ในพื้นที่นะคะ ห้าสิบหก ตารางวา มีประตูด้านหน้านะคะ เป็นประตูเล็กเนาะ แล้วก็มีประตูใหญ่พร้อมกับประตูนะคะถังขยะด้วย ถือว่าครบมากจบด้วยนะคะ สไตล์นี้สวยมากๆเลยอะเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ ประตูรั้วนะคะ ก็ทาเป็นโทนสีดำนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ปูด้านหน้าเป็นกระเบื้องเนาะ สุดจนถึงหน้าบ้านเลยค่ะ พร้อมด้านข้างเนาะก็ปูพื้นนะคะ เป็นหญ้าจริงหมดแล้วเนาะ ซึ่งองค์ประกอบโดยรวมนะ เป็นบ้านที่หลาย ๆ ท่านแบบใฝ่ฝันกันเลย ว่าอยากได้แบบทรงนี้ สไตล์นี้ ซึ่งมีที่เก็บของนะคะท่านผู้ชมลองดูสิ สไตล์ดีมากนะ เนี่ย เสามีที่เก็บของด้วยค่ะ ระหว่างเสาเห็นไหมเป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับหลังแค่นี้เราก็ทำแบบได้พื้นที่ได้เต็มมาก ด้านข้าง เป็นถังนะคะ ไว้ใส่ถังขยะด้วยนะลองดูเป็นแบบไอเดียได้นะสำหรับพื้นที่ ห้าสิบหก ตารางวาแล้วทำบ้านได้ขนาดนี้ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่น หนึ่งห้องครัวค่ะ บริเวณด้านหน้านะโรงจอดรถปูกระเบื้องสุดแล้วเนาะมีขนาด ห้าคูณห้าจุดห้า ค่ะ อ่ะ เราไปถึงด้านในกันเลยเนาะโทนสีบ้านเป็นสีน้ำสีเทา เทาเข้ม เทาอ่อน แล้วก็ตัดด้วยบัวสีขาวนะ ซึ่งแบบสวยค่ะ อ่ะท่านผู้ชมเห็นเสาด้านหน้าใช่ไหม มีช่องเก็บของ เรามาด้านในอีก เห็นไหมคะ อย่าวางเสาไว้แบบเปล่าๆนะคะท่านผู้ชม เราต้องมีแบบสไตล์เป็นแบบในหัวด้วยไอเดียด้วยนะ ถือว่าดี แบบนี้ไอเดียนี้ดีมากๆ ใช่ไหมคุณบูมเนาะ น้อยนะที่เราจะเห็นแบบนี้ พอด้านหน้ามีบันไดขึ้นหนึ่งขั้นเนาะ อันนี้เขาเรียกเป็นบันไดแล้วกันเนาะ ปลั๊กใช้งานหนึ่งจุดค่ะ หลังนี้หนูบอกได้ว่านะ หนูมาขายบ้านนะคะท่านผู้ชม ขายบ้านใครสนใจหลังนี้ก็สามารถโทรมาหาได้เนาะ รายละเอียดของแถมนะคะ ใส่ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เนาะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็โทรมาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด ห้า ค่ะ เข้ามาค่ะคุณบูมได้แค่นี้ค่ะ อ่ะเรามาถึงบริเวณด้านด้านในเนาะก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆเป็นบริเวณที่นั่งเล่นนะคะมีขนาดสี่คูณสี่จุดอ่าสี่คูณห้าค่ะขออภัยสี่เนาะกว้างสี่เนาะยาวลงไปห้าค่ะปูกระเบื้องไซส์กานิโต้ไซส์หกสิบคูณหกสิบเป็นสีเบจนะ สีครีมเบจถือว่าสวย มีหน้าต่าง ด้านข้างสองบาน ตัวนี้นะคะหลังนี้ก็พี่เขาซื้อแล้วเนาะก็เลยติดแบบมุงลวดเหล็กมุงลวดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ สามารถเปิดกระทุ้งนะคะไปด้านข้างได้ด้วย กระจกใช้งานได้นะคะแล้วก็มีประตูประตูเนี่ยเป็นทรงแบบ minimal เลยนะที่เขาใช้การกันจริงๆเลยต้องเป็นแบบนี้ นะ รายละเอียดด้านล่างเก็บบัวสีขาวแล้วแล้วก็มีโคมไฟหนึ่งโคม โคมไฟเนี่ยเป็นสไตล์วินเทจด้วยนะคะท่านผู้ชม ฝ้าเป็นฝ้าหลุม นะแล้วก็มีดาวไลท์สี่จุดค่ะถือว่าดีนะ รายละเอียดงานและความสูงนะหนูว่าองค์โถงจริงๆนะน่าจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรได้เรามาดูเป็นอันนี้เป็นประตูห้องครัวนะคะถือว่าจัดสรรดีนะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่ากลิ่นจะย้อนกลับหรือเปล่าเนาะ อย่างที่บอกเลยค่ะสไตล์ประตูนะคะเป็น minimal นะคะทั้งหมดเลยนะคะทรงเข้ากับบ้านทรงนอร์ดิกค่ะ มาจ้าท่านผู้ชมหนูจะพาเข้าไปดูนะคะบริเวณนะห้องครัว ห้องครัวนี่มีขนาด กว้างสามนะคะยาวที่ สามจุดห้า ค่ะ โทนสีเป็นสีออกสีครีมนะครีมไข่อะค่ะ มี top เป็นตัวไอให้เรานะของแถมนะก็จะมี ซิงค์นะคะอันนี้เจ้าของบ้านเขาซื้อมาแล้วเนาะติดตั้งแล้วของเขาเองนะไม่ไม่ได้แถมนะแถมแค่ซิงค์แล้วก็บริเวณตัว top บานซิงค์แถมให้ มีไฟใช้งานหนึ่งดวงหนึ่งจุดนะคะสองจุดสามจุดสี่จุดถือว่าเยอะมากๆเลย เนาะปลั๊กไฟสอยถือว่าเยอะจริงๆมีหน้าต่างระบายอากาศนะคะ ถือว่าใหญ่นะแล้วหนูบอกหน้าหน้าต่างทั้งหลังเนี่ยคือสวยมาก เนาะเป็นสไตล์แบบว่าไม่มีใครอะน้อยมากที่เราจะเห็นแล้วราคาไม่ได้แรงด้วยท่านผู้ชม เนาะอ่ะ ต่อมานะคะหนูจะพาท่านผู้ชมมาดูห้องนอนที่หนึ่งกันเลยค่ะ นี่ จัดสรรยังไงให้มีห้องครัวนะมีห้องนั่งเล่นแถมห้องนอนได้ตั้งสามห้องนอนนะคะดูหลังนี้เป็นแบบไอเดียได้เลยนะอ่ะสำหรับห้องนอนที่หนึ่งมีขนาด สามนะคะสาม คูณ สามจุดห้า ค่ะ ปูนะคะเขาเรียกว่าไม้บัวล่างเนาะทาสีขาวแล้วก็สีครีม เป็นตัวบ้านหน้าต่างระบายหน้าต่างใช้งานเนี่ยได้หนึ่งบานเปิดได้สองฝั่ง สามารถเปิดได้สองฝั่งนะคะแล้วก็ มีไฟใช้งานจริงๆอ่ะสี่จุดถือว่าสว่างตาแตกท่านผู้ชมนะ สว่างมากนะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น service ของช่องแอร์ เนาะงานถือว่าเนียนนะ งานเนียนมากจริงสีเสริที่คือเนียนเก็บเนียนกิ๊กมากๆหนูว่าคุ้มกับราคาแต่หนูบอกราคาไม่ได้นะคะเพราะราคามีผลต่อการประเมินเนาะนะถ้าสำหรับเป็นใครที่เป็นเซลล์ขายบ้านมาดูช่องนี้หรือว่าคนที่ซื้อนะ เขาจะรู้ข้อมูลอยู่แล้วเนาะว่าไม่เราไม่สามารถบอกราคาได้เลย นะแต่หนูบอกว่าราคาไม่แรงแน่นอน เรามาถึงห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะจัดสรรได้เท่ากันนะมีขนาดสามคูณ สามจุดห้า ค่ะ หน้าต่างมีบานใหญ่หนึ่งบานซึ่งเปิดได้สองฝั่งเนาะแล้วก็บานเล็กสองฝั่งเป็นบานกระทุ้งนะคะ เนาะลองดูเป็นแบบไอเดียได้เลยว่า จัดสรรยังไงให้ได้แบบนี้แล้วห้องนอนกว้าง ถือว่ากว้างมากนะคะสามคูณ สามจุดห้า มาค่ะหนูจะพาท่านผู้ชมไปถึงห้องนอนที่สามกันเลยนะคะห้องนอนที่สาม ถือว่าเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ นะแต่ก่อนที่จะผ่านไปเรามาดูห้องห้องห้องน้ำกันก่อนเนาะ ห้องน้ำนี่เลยท่านผู้ชมถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ดีมากห้องน้ำหนูชอบไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของห้องน้ำนะปูกระเบื้องสุดถึงฝ้า มีหน้าต่างนะคะระบายหนึ่งบาน เนี่ยท่านผู้ชมลองดู step ในการแบบทำห้องน้ำสิคะไม่ว่าจะเป็นพื้นทำ step เนาะลงมา กันระหว่างห้องเปียกและโซนแห้งมีกั้นระหว่างอาบน้ำด้วยนะคะแล้วท่านผู้ชมลองดู ห้องน้ำทุกหลังเป็นแบบนี้หมดนะ เป็นตัวนี้เป็นคิ้วนะคะสีทองเนาะท่านผู้ชมดูดิ ใช้งานไม่กล่องแก๊งนะแล้วก็มีด้านชักโครกเนี่ยยี่ห้อดีด้วย ยี่ห้อดีเป็นวันพีซนะคะแล้วก็มีที่เก็บของเนี่ยท่านผู้ชม เราซื้อหลังนี้ไปจบแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยไม่ต้องไปเจาะอะไรให้มันเสียหายแล้วเพราะว่าเขาทำมาสวยอยู่แล้วแล้วก็มีพื้นที่สวยแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นแบบไอเดียนะคุณบูมเนาะน้อยมากที่เราจะเห็น ไปค่ะอันนี้ก็มีช่อง service สำหรับน้ำอุ่นพร้อมแล้วด้วยนะ ทำไว้ให้เราเลยอ่ะอืม ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะ top วางบน เป็นไซส์ที่น่ารักนะปูกระเบื้องด้วย นะทำให้มีมิติของห้องด้วยนะคะทำให้ห้องแบบดูกว้างมากขึ้นห้องน้ำเนาะห้องรับแขกก็มีขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ สองจุดสี่ ค่ะ ไปจ้ะ เราพาไปดูห้องสุดท้ายเป็นห้องที่แบบ ห้องใหญ่อะอ่าเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ นี่และที่สำคัญหน้าต่างใหญ่ไปด้วยนะคะห้องใหญ่และหน้าต่างใหญ่ตามไปด้วย ห้องนอนที่สามมีขนาดสามค่ะท่านผู้ชมคูณสี่ เนาะหน้าต่างบานใหญ่นะหนึ่งบานเป็นแบบบานยักษ์เลยเขาเรียกว่าหน้าต่าง minimal นะถ้าใครจะไปหาซื้อซื้อนะคะสั่งตัดบอกว่าพี่อยากได้หน้าต่างแบบ minimal นะทำยังไงเนี่ยนี่เลยค่ะ หน้าต่างแบบนี้เนาะแล้วก็มีบานกระพุ้งสองบานถือว่า หลังนี้องค์โถงโล่งจริงๆเพราะว่าเป็นแบบรับกับทรงนอร์ดิกด้านหน้าด้วยนะคะ มีปลั๊กทีวีให้ด้วยนะคะเนี่ยคุณบูม เนาะ ไป เราพาท่านผู้ชมไปถึงอีกห้องหนึ่งที่ท่านผู้ชมไม่ควรพลาด ก็คือ ห้องน้ำนะคะในห้องนอนนี่นะคะอย่างที่บอกเลยค่ะห้องน้ำห้องนอนมีขนาด หนึ่งจุดสามคูณสองจุดสี่ หนูบอกได้คำเดียวว่าจัดสรรได้ดี เหมือนคล้ายๆกับห้องแรกนะคะเหมือนห้องแรกเลย นะไม่มีอะไรแตกต่างลองดูเป็นแบบไอเดียได้น้อยมากนะที่เราจะเห็นแบบบ้านขายแล้วเป็นไอเดียแบบนี้ราคาไม่แรงแบบนี้นะ สำหรับใครที่จะดูเป็นแบบแล้วก็แบบว่าตอนนี้ทรงนี้กำลังมาแรง ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะหาเป็นเจ้าของไม่ได้แล้วต้องที่นี่เท่านั้นนะสนใจก็อย่าลืมโทรมาหาได้ที่น้องเอ๋ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด ห้าและอีกอย่างหนึ่งเป็น signature ของหลังนี้ก็คือ ดาดฟ้าด้านบนนะคะ ดาดฟ้าเนี่ยเราขึ้นไปเนาะเราจะเห็นบันไดทางขึ้นนะคะเป็น terrace ขึ้นชั้นสองบันไดเนี่ยท่านผู้ชมเป็นลายแบบโอ้โหเขาเรียกว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกันเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมพอขึ้นไปมีขนาดห้า คูณ ห้าจุดห้า นะคะคุณดูมาตอนนี้เต้นแล้วค่ะท่านผู้ชมอ่ะห้าคูณห้านะคะ ห้าจุดห้าจุดห้าคูณห้าจุดห้า เนาะอ่ะ แล้วข้างบนเนี่ยเขาจะมีตัวกั้นตกด้วยเห็นไหมคะถือว่าดีนะเก็บข้อมูลได้ดีเดี๋ยววันนี้น้องเอกขอตัวลาไปก่อนสนใจก็ทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะคะไม่ว่าจะเป็นของแถมและเบอร์โทรติดต่อหรือว่ามาดูก็สามารถโทรหาได้เดี๋ยวน้องเอกเก็บภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมดีกว่าค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ